ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
พามาชมพายุหิมะจ้าพี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้นะคะ
เดิน
ตกเป็นพายุเลยค่ะ ใกล้ๆบ้านวันนี้มันจะไม่ค่อยมีป่านะคะอุ๊ยวันจะให้ดูว่าลมมันแรงขนาดไหนค่ะ เดี๋ยววันพามาชมจ้า ตกมาก็หนาประมาณ 10 เซนติเมตรเลยนะคะ ตกวันเดียวค่ะ เพิ่งตกเป็นวันแรกนะคะ ดูความที่ลมแรงมาก แล้วก็มันจะมาเป็น
เดินไกล
พายุ <laughs> แบบนี้เลยค่ะพี่ๆน้องๆ
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน
โอ้ย หนาวหนาวไม่ไหว ไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า หนาวหนาวแบบนี้นะคะ ไปดูกันจ้า ที่เหลือในตู้เย็นมีอะไร อันนี้ก็คือลิงง่อนนะคะ ที่ทำแยมกินกับสเต็กเนื้อค่ะ นี่ผักกูดพี่ๆน้องๆที่วันบอกแล้วว่าวันทำคลิปแล้ววันก็เก็บไว้กินจริงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันไหนจะพากินแกงส้มค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือสะเดาฝรั่งนะคะ ลวกแล้วก็เอามันน็อกไว้ใส่ช่องฟรีซแบบนี้ค่ะ เวลาจะกินก็เอาไปปล่อยให้ละลาย แล้วก็อุ่นไมโครเวฟให้ร้อนๆนิดนึงก็กินได้เลยจ้า เดี๋ยววันหลังก็จะพากินไปเรื่อยๆ ส่วนผักกูดนะคะ เยอะมากพี่น้อง เพราะว่าวันอยากทำคลิปแล้ววันไปเก็บมาดูค่ะ นี่ก็ผักกูด นี่ก็ผักกูด นี่ก็ผักกูดนะคะ นี่ค่ะ เยอะมาก เดี๋ยววันนี้วันจะเอามาละลาย แล้วก็เอาไปลวกอีกครั้งหนึ่ง เอามากินกับ น้ำพริกดูนะคะ ว่ามันจะแซ่บบอนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือบลูเบอรี่ค่ะ เก็บไว้กินได้ทั้งปีจ้า โอ้ยข้างล่างยังเป็นผักกูดอยู่ค่ะ เนี่ย ผักกูดเยอะมากพี่น้อง โอ้ย กินไม่ทันจริงๆ ปีนี้ถ้าผักกูดออกเราคงจะได้เก็บน้อยลงนะคะ เพราะว่าเก็บแค่พอกินพอค่ะเนี่ย ปีหนึ่งแล้วยังกินไม่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตู้แช่วันก็มีแค่นี้ค่ะ 3 ล็อก เพราะฉะนั้นเก็บอะไรไว้น้อยมากๆเลยค่ะ กำลังจะทอดปลาที่พี่สมนึกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยครอบครัวมาดามบ้านนาสวีเดน ส่งของมาให้น้องกินเยอะมาก ทีนี้พี่สมนึกก็จะมีปลาหวานกับปลาแห้งค่ะ เดี๋ยววันจะทอดปลาหวานก่อน เราควรจะทอดอะไรก่อน เราน่าจะทอดปลาแห้งก่อนนะคะ วันอบกินไปรอบนึงแล้วค่ะ ปรากฏว่าเวลาอยู่ในเตาอบอะ วันทำไม่เป็นค่ะ ควบคุมอุณหภูมิไม่เป็นเลย อบน้อยไปก็ไม่สุก อบนานไปก็ไหม้ วันก็เลยทอดนะคะวันนี้ ทอดครั้งเดียวเก็บไว้กินได้หลายวันค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆเลยนะคะ วันซึ้งน้ำใจมากเลยค่ะ ว่าการทำช่อง YouTube ก็จะมีพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยากให้วันชิมอาหารดีๆ ก็ส่งมาให้ชิมเยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากหัวใจเลยจ้า ได้กินอาหารพี่ๆเนี่ยแหละค่ะ ประทังชีวิตอยู่ได้ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซื้อกินที่นี่ก็แพงมากเลยนะคะ มีขายทุกอย่าง แต่ว่าแพงทุกอย่างค่ะ เพราะว่าของมาด้วยเครื่องบิน ส่วนอันนี้ก็คือพี่สมนึกซื้อให้วันนะคะ นัดเจอกันที่กรุงเทพค่ะ แล้วพี่เขาก็ซื้อให้จัดมาให้เลย พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจัดของกินให้น้องวันเอาขึ้นเครื่อง วันเอาขึ้นเครื่องมาเลยนะคะ เอาขึ้นกระเป๋าที่หิ้วบนเครื่องค่ะ ไม่ได้เอาโหลดใส่ใต้ท้องเครื่องนะคะ ส่วนผักที่พี่สมนึกซื้อให้หมดแล้วนะจ๊ะ วันกลับมาสวีเดนได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ กินทุกวันจ้ะผักสด ตอนนี้ก็ได้กินผักฝรั่งแล้วค่ะ ก็จะมีพวกแตงกวา มะเขือเทศ <laughs> นะคะ ผักสลัดค่ะ ผักฝรั่ง สุกยัง น่าจะสุกแล้วนะคะ เพราะว่าปลามันจะต้องไปกรอบในน้ำมันอีกนานเลยค่ะ เวลาเราทอดเสร็จ ถ้าเราอบแล้วเราจะไม่เห็นว่ามันสุกหรือยังนะคะ นั่นคือปัญหา วันมองมันขาวๆแบบนี้ พอปิดเตาอบนะคะ แล้วเอาขึ้นมากิน อ้าว ไหม้ค่ะ ไม่มีรสชาติเลย ไหม้แบบไหม้ทั้งที่มันขาวๆอยู่แบบนี้นะคะ กรอบเป็นกระดาษเลยค่ะ ยั่วๆ พี่ๆน้องๆสายฝอที่อยู่ต่างแดนต้องหิวตามแน่ๆ แบบนี้มีขายนะคะ เหมือนที่วันบอกที่เมืองนอกก็มีขายค่ะ แต่ราคาก็บวกค่าเครื่องบินขึ้นไปค่ะ ถ้าเราเอาอะไรมาได้ เราขนมากินดีกว่าจ้า อันนี้วันขนมานะคะ พี่นึกน่าจะซื้อให้วันอย่างละ1 กิโลค่ะ ได้กินอีกนานเลยจ้าพี่นึก ขอบคุณมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ วันลงรูปพี่นึกคนสวยของเราให้ดูจ้า พี่สมนึกก็จะอยู่ในคลิปไลฟ์สดนะคะ พี่ๆน้องๆมองดูที่คอมเมนต์ได้ค่ะ คนนี้เลยใจดีกับวันมากๆเลยนะคะ ส่วนพี่ดวงณัฐรัตน์แอดมินช่องของวันก็มาส่งน้องขึ้นเครื่อง แล้วก็ยังเหมารถให้น้องด้วยค่ะ มาส่ง เหมารถมาส่งถึงสนามบินมาช่วยหิ้วกระเป๋าไปเช็คอินนะคะ น่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้ำใจจาก ผู้ชมจากใน YouTube เหมือนพี่น้องกันจริงๆเลยค่ะ ตามด้วยปลาหวานเนาะ ที่วันไม่ทอดปลาหวานก่อน เพราะว่าปลาหวานมันหวาน น้ำตาลจะทำให้ น้ำมันไหม้นะคะ ก็เลยเอามาทอดทีหลัง น่าจะสุกแล้วค่ะ เพราะว่า เหมือนจะไหม้นะคะ ก็กินข้าวค่ะ แล้วก็กินกับผักกูดลวกนะคะ แล้วก็ มัวแต่คุย <laughs> ปลาหวานเนี่ยจะไหม้เร็ว โอ้ย ดำเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็กินกับแจ่วพริกน้ำปลาร้าค่ะ พริกสดก็ได้มาจากพี่สมนึกนะคะ โอ้ยขอบคุณมากๆเลย ต้องกราบ ต้องกราบ ของที่น้องชอบทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องรีบทอดนิดนึงนะคะ ปลาหวาน อ๋อ เผลอไม่ได้เลยค่ะ ไหม้เร็วมาก ใครมีวิธีทอดปลาหวานสวยๆมั่งคะ วันเอาเข้าเตาอบไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ไม่สวยค่ะ ไหม้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีน้ำตาลเนาะ ใครมีวิธีก็แชร์มานะคะ โอ้ย ไม่รู้สุกหรือยังนะ มัน ไหม้เร็วมากค่ะ ทอดเยอะเอาไว้กินคราวหน้าด้วยนะคะ ทอดทีเดียวมัน ทอดบ่อยๆไม่ได้นะคะ ใช้น้ำมันให้คุ้มไปเลย เพราะว่าอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วมันกลิ่นแรงค่ะ กลิ่นน้ำมันนะคะ มันจะติดในห้องนอน ติดตามผ้าม่าน ติดตาม ที่นอนด้วยนะคะ มันไม่มีที่ระบายอากาศค่ะพี่ๆน้องๆ ยิ่งหน้าหนาวหิมะตกแบบนี้ก็คือ เปิดประตูแทบจะไม่ได้เลยค่ะ หนาวมาก ข้างในบ้านจะมีเครื่องฮีตเตอร์ทำความอุ่นอัตโนมัตินะคะ มันก็จะทำงาน ถ้าเราเปิดประตูตอนนี้มันก็จะทำงานหนักค่ะ เสียค่าไฟหนัก ที่นี่เขาควบคุมการใช้ไฟในแต่ละห้องนะคะ พี่ๆน้องๆ น่าจะทอดรอบสุดท้ายแล้วค่ะ วันปิดไฟนะคะ ปลาทอดเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ <laughs> ปลาหวานก็จะไม่ไหม้นิดนึงค่ะ อันนี้น้ำร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยววันจะลวกผักกูดที่แช่ช่องฟรีซไว้แบบนี้ค่ะ น่าจะลวกครึ่งเดียวนะคะ น้ำร้อนแล้วก็อันนี้ก็คือผักกูดที่วันลวกไว้อยู่แล้วนะคะ ลวกแล้วเอาใส่ช่องฟรีซ เวลาเราเอามาลวกอีกรอบหมดเลยเนาะ จะได้หมดเป็นถุงๆไปค่ะ มันจะดำค่ะพี่น้อง มันจะไม่เขียวเหมือนตอนที่เรากินสดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ผักกูดต้องต้ม 15 นาที วันจะต้มไปก่อนค่ะ ต้ม 15 นาที ต้มสัก 20 นาที เดี๋ยวเรามากินข้าวกันจ้า ต้ม 20 นาทีแล้วนะคะ ผักกูดค่ะ นี่ มันมีสารก่อมะเร็ง มีสารอะไรเยอะแยะ มันไม่ได้ปลอดภัย 100% นะคะ ผักกูด กินได้แต่อย่ากินเยอะ วันก็เก็บซะเยอะเลยค่ะ เพราะว่าวันอยากทำคลิปนั่นเองนะคะ <laughs> ปีนี้มันจะต้องไปเก็บแบบแค่พอกินค่ะ เนี่ยนะคะ ต้มมา 20 นาทีมันจะแบบนี้เลย เหมือนมันจะเละๆ แต่มันไม่เละนะคะ มันยังมีความเป็นไฟเบอร์ เป็นกากใยให้เราได้เคี้ยวอยู่นะคะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนี่ค่ะ ผักกูดที่เก็บแช่ฟรีซไว้ค่ะ นี่ค่ะ แจ่วน้ำปลาร้า ตำพริก คั่วพริกใส่หอมแดงค่ะ แล้วก็ตำใส่น้ำปลาร้าแค่นั้นเองค่ะ ปรุงรส เผ็ดมากๆ แล้วก็ ผักกูดค่ะ แล้วก็ปลาทอดที่เราทอดไว้ มาจ้า พี่ๆน้องๆกินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ก็วันที่พายุหิมะตกเลยค่ะ กับเมนูง่ายๆ กินข้าวเที่ยงด้วยกันจ้า ง่ายจริงๆนะคะ อย่าคิดว่ากินโชว์เลยนะคะ เพราะว่าวันนะ ไม่มีอะไรดีๆโชว์ยั่วๆพี่ๆน้องๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ กินง่ายๆ ของที่มีประหยัดได้ ต้องประหยัดค่ะยุคนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ วันนี้กินข้าวกับแจ่วปลาร้า ใส่เป็นกล่องไว้แบบนี้เลย <laughs> ไม่สร้างภาพใดๆทั้งสิ้น ตำแบบนี้ใส่กล่องแล้วก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะ กลิ่นปลาร้ายั่วยวนมากค่ะ มันก็เป็นแจ่วปลาร้านะคะ กินข้าวด้วยกันจ้า แค่นี้นะคะก็คือ มีความสุขแล้วก็อร่อยที่สุดแล้วค่ะของวันนะคะ กินง่ายๆเอาแล้วชอบใช้มือกินข้าวด้วยค่ะ ขอหักปลาให้เสร็จก่อนเลย แล้วก็ช่วงนี้คุณสามีวันเขาไม่อยู่บ้านนะคะเขาไปทำงานค่ะส่วนภรรยายังคง รอไปทำงานอยู่นะคะยังอยู่ในช่วงที่วันลาค่ะ ก็จะกินง่ายๆแล้วเมนูแบบเนี้ย เวลาไปทำงานวันก็ไม่ได้กินแบบนี้นะคะเพราะว่ามันไม่มีเวลาเตรียมค่ะ เราจะกินได้เฉพาะวันหยุดเท่านั้นแล้วก็กับข้าวที่ห่อไปกินที่ทำงานมันก็จะกินแบบอะไรแซ่บๆแบบนี้ไม่ได้ฝรั่งชอบตกใจ <laughs> พี่น้องๆชอบมาตกใจอาหารเราเวลาเรากินอะไร ปลาทอดแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ ห่อไปกินที่ทำงานตกใจกันแน่เลยค่ะ นิสัยเพื่อนฝรั่งคือชอบมาดูว่าห่อข้าวของวันเป็นอะไรแล้วก็ชอบมาขอชิมค่ะ เพราะฉะนั้นวันก็ต้องแบบ กินอาหารไทยๆน่ะไม่ค่อย เอาอาหารอีสานไปกินค่ะทั้งที่เรานะอยากได้ energy อยากได้พลังจาก แจ่วบองอะไรแบบนี้มากๆนะคะ ผักกูดที่ลวกค่ะ ถ้าพี่ๆน้องๆจะถามว่าผักกูดมันอร่อยมากไหมรสชาติมันเป็นยังไงมันเหมือนกับ ผักปลังค่ะมันจะมีความ หนืดหนืดยืดยืดนะคะเหมือนผักปลังค่ะ แล้วก็จะมี หอมหอม หอมเหมือนอะไรไม่รู้ เหมือนยอดหวายลวกอะค่ะเคยกินไหมคะยอดหวายลวกวันเป็นคนชอบกินผักนะคะวันก็เลย แทบจะเคยกินผักทุกชนิดในประเทศไทยแล้วค่ะ ถ้าเอาผักกูดไปแกงส้มก็คืออร่อยเลยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตกินแบบที่ตัวเองถนัดเนาะ อร่อยมากพี่น้องแบบนี้แหละแบบนี้คืออร่อยสุดในชีวิตวันแล้วค่ะ <laughs> กินแบบนี้ <laughs> ถามจริงว่าอยู่เมืองนอกหรืออยู่บ้านนอก <laughs> นี่คือสาเหตุที่วันใช้คำว่ามาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เพราะว่าเพื่อนวันอะเวลาวันแต่งงานกับฝรั่งปั๊บเขาก็จะเรียกวันว่า มาดาม ทีเนี้ยก็มาดามอยู่นั่นแหละวันบอกอย่าเรียกฉันว่ามาดาม ฉันน่ะหน้าตาและพฤติกรรมมันไม่เหมาะสมกับมาดามเลย วันก็เลยมาตั้งชื่อช่องว่ามาดามตามที่เพื่อนวันเรียกวันค่ะ แล้วก็ใส่คำว่าบ้านนา เพราะวันต้องการให้ทุกคนเห็นว่าวันเป็นสาวบ้านๆค่ะ อยู่สวีเดนอยู่ยุโรปได้ วันก็กินแบบนี้นะคะ <laughs> เป็นแบบ มาดามบ้านนอกบ้านนานี่เองค่ะ ตัวตนที่แท้จริงของวันนะคะพี่ๆน้องๆ ผักกูดลวกไม่น่าจะกินหมดค่ะ <laughs> เหลือเต็มเลย ปลาแห้งจากพี่สมนึก อร่อยมาก ไม่เค็มค่ะ ขอต่อ ข้าวหมดแล้วนะคะ วันพยายามจะลดปริมาณข้าว เพราะวันเป็นคนที่กินข้าวเยอะมากค่ะพี่น้อง พอเอาข้าวมานิดนึงปรากฏว่าไม่อิ่มจ้า ขอ กินผักเล่นๆแต่พริกเนี่ยสุดยอด เผ็ดมาก เผ็ดเหงื่อแตกเลยค่ะ แล้วก็ หน้าหนาวแบบนี้นะคะ ควรจะกินเผ็ดๆแซ่บๆค่ะ อารมณ์มันจะได้ไม่เสียนะคะ <laughs> ข้างนอกเป็นพายุหิมะเลยนะคะ เมืองที่วันอยู่มันจะ หิมะตกอาทิตย์หนึ่งฝนตกอาทิตย์หนึ่งจะเป็นแบบนี้ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วฝนตกตอนวันกลับมาจากเมืองไทยนะคะ อาทิตย์นี้วันนี้วันแรกหิมะตกเป็นพายุเลยค่ะ ช่วงนี้ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยววันไหนที่คุณสามีหยุดงานวันจะพาไปเดินบนทะเลสาบน้ำแข็งกัน ตื่นเต้นดีนะคะ มี เอนโดฟินแบบ ฮอร์โมนปรับอารมณ์เนี่ยจะพลุ่งพล่านออกมาเลยค่ะนะคะ เดินไปบนทะเลสาบแล้วเราก็จะกลัวว่ามันจะทะลุลงไป แต่จริงๆมันจะมีหน่วยงานที่เขาเช็คอยู่แล้วนะคะ ว่าความหนาของหิมะ ความหนาของน้ำแข็งบนทะเลสาบแค่ไหนแล้ว แล้วเขาจะประกาศค่ะว่า เราเดินได้ แต่ถ้าช่วงไหนที่มันยังหนาไม่พอเขาก็จะห้ามเดินนะคะ ก็ต้องติดตามข่าวสารเอาแต่ละคอมมูนหรือว่าตัวเมืองของทุกท่านอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อิ่มแล้วจ้าเป็นคลิปสั้นๆกันช่วงนี้นะคะ ก็กินไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆอยากรู้อยากดูอะไรเกี่ยวกับสวีเดนก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ ถ้าวันพาไปดูได้วันจะพาไปค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้วันจะพาทุกท่านไปที่ร้านขายสินค้ามือสอง ซึ่งวันจะต้องเช็คก่อนว่าเขาเปิดไหมใกล้ๆกับบ้านวันนี่เองนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดก็ระบาดทั้งเมืองไทยแล้วก็ยุโรปที่เมืองไทยกำลังระบาดหนักมากๆ พี่ๆน้องๆก็ดูแลตัวเองขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทุกประการนะคะ ดูแลตัวเองอยู่บ้านดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า